สวัสดีครับอาจารย์ นี่ก็เอานกมาฝึกนะครับเนาะ ฝึกรอบค่ำจักหน่อย กะว่าหั่นเอาไปใส่ต้นไม้ ออกจากต้นไม้เกือบบ่ทันพี่น้อง บ่เห็นฮังผึ้ง โอ้ ฮังใหญ่ครับ ฮังผึ้งใหญ่พี่น้อง เอานกไปใส่ต้นสะเดา <laughs> อ๋อ อย่ามือไปตำมันพอเลย มาเห็นซะแล้ว ฮังบักใหญ่เลยอาจารย์เอ้ย ป๊าด ฮังผึ้งมาอยู่แต่เหิงมาเลยครับ ฮังบักใหญ่ เอานกไปใส่ เกือบตำพี่น้อง เกือบตำ โอ้ย อาจารย์เอ้ย เกือบซวย ตำหั่นก็ได้หมดเต็มโตแล้วล่ะครับผม บื้อเลยล่ะ ฮังผึ้งใหญ่ <laughs> เอานกมาฝึกครับ เอานกมาแอบรอบแลง เนาะ เนี่ย ใส่สายไฟเลยอาจารย์ แดดร้อนๆ จักหน่อย ข้างห้องครับ ข้างห้อง ใส่มันข้างๆ ห้องเลยล่ะนี่ ถ้าได้ขันดอกนกไม้ นกมื้อหนึ่งเพิ่นก็เอาไปหมดแล้วล่ะครับ เราสิพาไปอาจารย์ไปเบิ่งเด้อครับเด้อ ฮังผึ้ง โอ้ย ผมว่ามันคักอีหลีล่ะ เกือบไปตำอาจารย์เอ้ย เกือบซวย มันสิพาย่างไปเบิ่งครับ ฮังนี้เลยอาจารย์ ป๊าด ฮังผึ้งมีตัวผึ้งครับ <laughs> บู สิบูไปใส่ต้นสะเดาซะแล้ว สิเอานกไปใส่ต้นสะเดา เนี่ย มันงากระเดางา เนี่ย ใส่งา เนี่ย เรา บาดนี้ผมสิพาอาจารย์เข้าไปเบิ่งเด้อ มันบ่แม่นฮังน้อยๆ เด้ มันมีน้ำไปหมดเลยครับ ฮังบักใหญ่อาจารย์เลย โอ้ย เกือบซวยครับผม เกือบซวย ใหญ่คักอาจารย์ ฮังผึ้งใหญ่ อึ๊บ อาจารย์ บักดำปื้อเลย เห็นบ่ครับ อันนี้ผมอยู่นอกๆ เลยนี่ อาจารย์ เบิ่งครับเลยครับเด้อ เป็นไงอาจารย์ อาจารย์ว่ามีน้ำไปครับนี่ มีหัวน้ำไป หัวน้ำ ผมว่าท่านมี ฮังใหญ่ครับอาจารย์เอ้ย ยังว่าผมเกือบไปตำยังวะ เนี่ย ผมว่าสิเอานกมาใส่งาสะเดางานี่ นี่ ย้อนๆ นี่ กำลังสิบูไป กำลังหักงาไม้ หักเข้าไปเกือบผมว่าวื้อแล้ว หักเข้าไปตำเลยวะ <laughs> เนี่ย มันใส่งาสะเดางานี่ไหมนี่ไหม เนี่ย งาสะเดางาเนี่ย ผมบ่ทันเหลียวเบิ่งเสร็จแล้ว <laughs> อะ โอ้ย คันตำนี่มันก็ออกมาบ่ได้แล้วอาจารย์เด้ คันไปตำฮังเขา บ่ล่ะ ฮังใหญ่บ่ ป๊าด ฮังใหญ่คักพี่น้องเอ้ย มาอยู่จั่งใดวะนี่ แอบนกครับผม นกมาฝึก ยามแลง เบิ่งให้เต็มๆ เลยอาจารย์ เผิ้งใหญ่ <laughs> ฮังใหญ่คักอาจารย์นี่ เป็นไงอาจารย์ ใหญ่คักใหญ่แน่ ผมออกมาเนาะ กำลังว่าสิก่อง่าไม้หักละอาจารย์เด้ ตำพอดี <laughs> โอ้ย ใหญ่คักโพดบ่เลย มันบ่แม่นฮังน้อยเด้ ไอ้ส่ำนี่มันสิมีหัวน้ำไปอาจารย์ หัวน้ำบ่ทันมีเนาะครับ บ่ เพราะว่าฮังบ่ทันนั่นแหม มันทันได้ขึ้นไปแหม หัวน้ำบ่ทันมีดอกอาจารย์ ผมว่า ใหญ่คัก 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 เอิ้นเผิ้งหยังบ่เลยครับผม อันอาจารย์ท่านใดฮู้จักทักมาเลยครับเด้อ เอิ้นเผิ้งหยังบ่นี่ ผมบ่เคยเห็นเทื่อ ฮังใหญ่คัก เกือบซวยอาจารย์ เกือบซวย <laughs> โอ้ เอา นี่แหละครับผม ไม่มากวนเขา ให้เขาอยู่ครับ ให้เขาอยู่ซะ อย่ามากวน โอ้ย มาพี่น้อง ฮังใหญ่คักใหญ่เนี่ย เอานกมาใส่ครับ ยามแลงแดดอ่อน อาจารย์ นี่แหละ ท่านขันเสียแล้ว เขาเอาขึ้นว่าหั่น เอาขึ้นไปว่าหั่น แอบนกเขาเจอดีพี่น้อง <laughs> รอฟังหน้าอาจารย์เนาะ